สวัสดีจ้าพี่น้องกับสวัสดีท่านผู้ชมเมื่อสุผู้สุคน มื้อนี้บ่าวไก่บ่อยู่พี่น้องเอ้ยบ่าวไก่เพิ่นไปสวรรค์พี่น้องเอ้ยเพิ่นไปทำฟันพี่น้องอันแล้วเรื่องก็เลยเก็บห่านกับแซมมี่แล้วก็ กำลังสิพาเพิ่นไปเฮือนป่าเพิ่นไปกินข้าวอยู่พุ่นแล้วก็ไปถาบ่าวไก่อยู่พุ่นพี่น้องเอ้ยขอมีไผอยู่เฮือน
สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุง บีแบ่งคนอุ่น รอรอ
ฮะ อีหยังเกาะบีแบงคนอูดหล่อๆ
สบาย
<laughs> ลูกข่อยคืออ้าวสวัสดีนะสามีคนงาม
สบายดีป่าลุง
นบมือในแม่สบายดีป่ะลุงนะ
สบายดีป่าลุง
กำลังสิย่างไว้ซุม บ่าวไก่นะกำลังมาพี่น้องเอ้ย แล้วเรื่องก็เลยแบบสิพาเด็กหน่อยย่างไปอ่ะย่างก้อนย่างก้อน
แม่บุกี้
ใกล้ๆนึงดอกพี่น้องบ่ได้ไกลดอก
แม่บุกี้เขาสิยางมานี่แหละแม่เขาสิยางมานี่เขาสิตก
โอ้สิตกห้องนะฮะลูกมา มั่วนี่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าคิดคุณแน่ พาเด็กๆสองคนจะไปกินข้าวเฮือนไปเอียนพี่น้อง
แล้วก็นิ้นข้าวแกง
ก่อนอื่นก็ขอบคุณท่านผู้ชมหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งคลิปดาวเรืองเนาะ ขอบพระคุณหลายๆ
ใส่เกือบซอส
อ้าวเป็นยังนะเกือบรุดโอ้ยเนาะ
เกือบรู้ คนหินค่าแล้วเกือบมันก็รู้ จะเบิ่งบ่ได้ดอกเฮือนป้า
ไปกินหอดพอฮะ ไอ้แบงกินหอดพออยู่
สอง
เอาพอไก่บ่มาได้อสะ บ่สิมานำพอไก่อยู่ ไอ้สามีกินหอดพออยู่บ่ บ่มีพอแล้วเป็นอะไร ฮะ บ่มีพอแล้วเป็นอะไรรู้สึกแนวใด
รู้สึกว่า
เงียบบ่
เนี่ย
ไอ้แบงเด้บ่มีพอรู้สึกแนวใด
รู้สึกว่าคิดฮอดพ่อ
อ๋อ พ่อบ่อยู่พี่น้อง
บ่ได้แล้ว
น้องแบงเพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นคิดฮอดพ่อว่าซั่น
เอานี่มันเบิดอ่ะ หมดแล้ว บ่ได้ถ่าย เอา
ลูกก็อยากเมื่อแต่บ้านนาโมงพี่น้องเอ้ย
เอาให้
เพิ่นติดใจ
เอาจังบ่ต้องเบิ่งค่ะขอไปเฮือนแล้วก็สิ
ป้าก็คือกันพี่น้องป้าก็อยากเมื่อบ้านนาโมงป้าเอียนเนาะ
เบิ่งในโทรศัพท์แม่
กำลังสิไปเฮือนเพิ่นนี่แหละพี่น้อง
แม่กระเป๋าอันโทรศัพท์แม่
สบายดีจ้ะพี่น้อง เราเรื่องกับเมื่อยเมื่อยพี่น้องมื้อนี้รู้สึกว่าบ่สบายพี่น้องเอ้ย มากินข้าวอยู่เฮือนป้าพี่น้องมื้อนี้ อีหยังลูกอะนะ เอาไอ้อ้วนไอ้อ้วนเอาอีหยังบาด แบงแบง แบงเอาให้น้องแม่ แบงเอาให้น้องเจ้าใหญ่เลยลูก อ้วน ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน เอาให้น้อง อ้วน อย่าหยอกกันละกายลูก ละกาย เอาให้ออกลูก เอาให้น้อง เย็นอยู่ บ่เป็น
แบงค์ เอาให้น้อง แบงค์
บีทูให้แหน่นะมี่
นี่ จะว่าเงินนี่
มักแกล้งหมู่พี่น้องเอ้ย น้องแบงค์นี่ แบงค์ แบงค์ เซาแม่ เบิ่ง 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 แม่บอกให้เซา เอาให้น้อง
คอฟฟี่มาหลิ้นรถอันปะ
อยากหลิ้นอิหยัง มันบ่แม่นของเจ้าของน้องนะ คันอยากหลิ้นก็ขอน้องหลิ้นดีๆ ไผสิไปย้านเอา เออ ตีมาโลดคอฟฟี่
แบงค์
ตีโลดคอฟฟี่ บีทูโลดคอฟฟี่
มาหลิ้นนะ
เอา อย่าไปเฮ็ดเต็งน้องติแหละ โอ้ พี่น้องเอ้ย เอา ตาย วันนี้ตาย เอา ตายพี่น้องวันนี้ เอา เอา เอา
เอามา เออ พอเลยนะ
แน่ บัดแบงค์คือบ่ให้ซะ
เอา คอฟฟี่มันน่ะ เอาให้เฮา มันบ่
เออ
เฮา เฮาก็บ่ขี้ถี่มัน
อันบอกแบงค์พะเนี่ย
เอาให้หมดเลยแบงค์
หยอกกันอยู่พี่น้องเอ้ย
เอาให้มัน อย่าบอกแม่เงิน
ป้าคือรวยเกินแท้นะ โอ้ย ผิดกันตีกันอยู่พี่น้อง สามีไปเอาผ้าโตกกับจานมาใส่อันแนวกินไว้ลูกไว้ สิกินข้าวไว้ พ่อมาเลยได้หาไป เอาผ้าโตกกับจานสองใบเด้อลูกเด้อ จานสามใบเด้อลูกเด้อ ไป ไม่มีพ่อมาเลยนะ ไว้ไว้ พ่อสิให้ ไว้ไว้ลูก ไว้ไว้ เอา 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 ตาย โอ้ พี่น้องเอ้ย ก็ได้มากินข้าวอยู่พี้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่มีไผอยู่เฮือนพี่น้อง แล้วก็อันป้าเพิ่นก็ให้มากินข้าวนำอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย แล้วเรื่องก็เลยมากินข้าวนำเพิ่นมื้อนี้ เพิ่นคือสิกินแหละ เพราะว่าเฮามาเดิกแน่พี่น้อง เพราะว่าอัน แล้วเรื่องเฮาก็ขึ้นมาแต่ตลาด แล้วก็พาเด็กน้อยอาบน้ำเนาะ สิโอนๆ แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง มีแต่เด็กน้อยพี่น้องเอ้ย
จ้า
ถ่ายคลิปใหม่ลูก
ก๋วยเตี๋ยวจ้า
มาเลยพี่น้อง
เขาพี่จับกับขาย เอาไปขาย
ไปเที่ยวไสเด้อ ไปไสมาเฮ้ยมื้อนี้
สบายดี
ไปเที่ยวมาบ่เฮ้ย ไปเวียกพี่น้องเอ้ย
นี่มีเที่ยวหนึ่งวัน
บนในลูกอย่าลักไล่นะ หืม
นี่มีเที่ยวหนึ่งวัน
บ่าวไก่นี้มีเที่ยวหนึ่งวันพี่น้องเอ้ย บ่ได้คิดย่านเมียเป็นห่วงบ่
คิดอะไรเนาะ
คิดคือบ่บอกเมียซะ บอกก็ย่านเมียบ่ให้ไปแล้ว
ย่านเมียบ่สบายใจอันบอก
ไปฮอดสวรรค์บ่ คิดฮอดเมียอยู่บ่
คิดฮอด
มีมี่ไปเอามีดให้แม่หน่อยลูก แม่สิปาดหมากอันนี้ให้กินล่ะ
ซื้อมาฝาก
เนี่ยไปฮอดสวรรค์ได้หมากแตงมาฝากเมียพี่น้อง
ต้องหาพัน
บ่ คือแพงเหรอ นี่ไปลูกไป ไปตักน้ำให้แม่กินเลยได้ล่ะเด้อ
2 โล
2 โลบ่
ปกติก็จะขายโลละ 15,000 นะ
อันนี้เขารู้ไหนบ่
2 โลปลายนะ คอยคิดพ่อเอ้า เมียกูเคยต่อวะ ต่อคือเมียมันนะวะ
อันว่านี่ 3 โล 25 วานนี่
ฮะ
3 โล 25 อยู่บุญน่ะ
บ่
เออ
เออ
โล 10,000 3 โล 25 อยู่บุญ
อันโล 15 ฮะ อยู่ข้างทาง
เมียกูเคยต่อบ่ เมียมักต่อบ่ อ้วนมากินไหมอ้วน ใช่ว่าอยากขาวนักหนาฮะ
ได้เงินหลายเนี่ย รวยแท้ ซื้อปาดิโดเด้อ เด้อลูก
วันนึงอย่าเพิ่งเมื่อก่อน ยังบ่ทันแล้ว ยังบ่ทันได้
มีเมียเที่ยวพี่น้อง เมียเราเป็นห่วงจนสิล้มสิตาย มีมีตักน้ำเลยลูก
เดี๋ยวหนังข้างหลัง
เบิดแล้ว อันใส่เบอร์ดี้ก่อน เออ หลานกูไปตักน้ำเซเว่นนี่เด้อลูก สิ จะสิเมือบ้านน้ำเซเว่นบ่ลูก
น้ำมันเบิดแล้วแม่ เอา บ่ผีตักบ่ได้ดอก
อ่ะ ไปตักให้เจ้านะลูก เจ้าผู้คนเก่งนะลูก
ไปไหม
กินข้าวนำกันได้ หมดเลยพี่น้อง ปิ้งหมูแล้วกะ ยังไงนี่
ก้อยกุ้ง
ก้อยกุ้งพี่น้อง ก้อยกุ้งดิบ เฮ้ย มันตายแล้ว
ตายแล้ว
ตอนนี้ข้าวลูก ใช่ว่าหิวข้าว
เอากินอยู่
เขาเลยเป็นห่วงเจ้า เฮ้ย คิดว่าจะไปใส่ มัดมือ เออ ห่วงเจ้า มันยังกินข้าว
มา ไปมา มากินข้าวมา
มีดบ่ทันได้ซอย สาวไปซอยก่อนไหม เอาซอยก่อน เดี๋ยวมาให้ฮะ
เป็นซอยนี่
เอาซอยมาแกงกิน
ผมอยากชื่อดีครับ
ใจจนผัวข่อยไปผู้เดียว
บาทจ้ะ
เมื่อยเยอะ
เมื่อยเยอะ
บ๊ายบาย
กลับบ้านเลย
โทรหาย่าได้มื้อนะ
บ่
แม่เห็นไก่เมือบ้านบ่มื้อเช้านี่บ่แล้ววะ อ้าว ไปไสจ้ะ จักเขาว่า สงสัยไปหาหมู่หาบู ไปหาหมู่อยู่ไส อย่าปากลูก อย่าปาก ว่าไปหาหมู่ ว่าไปหาหมู่อยู่ไสวะ บ่เห็นวะ บ่ แล้วว่า อ้าว ไปไสสนะแล้ววะ เป็นห่วงเพิ่นย่านเพิ่นไปไกลหั้นนะพี่น้องเอ้ย แล้วเรื่องก็จะมือลงคลิปมืดมือมือเป็นห่วงบ่าวไก่ จะบ่มีเวลา จะบ่มีอารมณ์เฮ็ดคลิปพี่น้องเอ้ย
เอาพี่ไปซื้อของหน่อย
โคตรดีใจเลย
อ่ะ แม่นแต่ว่า
ไอค่ะ ไม่เคยมาแล้ว
ข่อยเป็นห่วงเจ้าเจ้าข่อยหายใจบ่ออกมื้อน่ะ ข่อยสิเป็นวินนี่แหละเฮ้ย เฮ้ยข่อยเป็นวินเนาะ
พอดีว่าพี่เข้ามา
ข่อยหายใจบ่ออก
ไหม เงินจ้า
สิบอกเมื่อมาเฮ็ดแข้วก็บอกว่า มันก็อิ่มเอิงอ่างอึ้งอยู่
จักรู้เว้ย เขาดีจักรู้
พี่จะมีเงินอยู่นี่
เขาฮู้ว่าเจ้าต้องไปเฮ็ดแข้ว ข่อยคิดขะแม่งขะแม่งเนี่ย
บอก
เจ้ารักสาม โอ้ยแม่ไปเฮ็ดแข้วแล้ว ไปตะซังครับไปตะมึนเนาะบอกเนาะ เจ้าไปตะมึนเหรอ
เลยจากสามหนึ่ง
เย็นบ่มีน้ำเย็นบ่
เลยจากสามไปหนึ่ง
เอาพันได้กินข้าวบ่ ถามกินข้าวแล้วเออกินข้าวแล้ววะ เออ กินข้าวแล้ววะนึกว่ากินข้าวแล้ว
ไปให้เอาไป
กินข้าวกับปลาเอียนพี่น้องเอ้ย
กินเอา
เขาก่อนสิบนอันรุ่มแล้วมันน่ะ อ่อนแล้วก็เลย
ไอ้ดองมาให้ดอกเพิ่นได้วานนี่นะ ไอ้ดองมาวันวาเลนไทน์วานนี้ ไอ้ดองแล้วก็ถูกจ้างวันวาเลนไทน์เนาะไอ้ดองเนาะ
นี่มาที่เขา
แล้วก็โรแมนติกเด้อไอ้ดอง
พี่อะไรไหม
ทำของไปเลย
เอาไอ้แบงค์มาได้แม่แบงค์ แบงค์เอ้ยมาเอาให้มันเมิดลูก
เอาตัวไหน
กินข้าวพี่น้องเอ้ย
มากิน
พี่น้องเอ้ยตามด้วยหมักแตงต่อพี่น้อง ปิ้งไก่เป็นอีหยังอันนี้นะ อยากได้อีหยังเจ้าก็ไปซื้อเอาติแหละ เบอร์ดี้เบอร์ดี้ไปโรงเรียนอยู่นี่ กินแล้วเลยพี่น้องเอ้ย ต่อด้วยหมักแตงบอกไก่เพิ่นซื้อมานี่แหละ หวานหวานพี่น้องหมักแตงกัน
นี่เอาให้
เอาละพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ขอลาเด้อพี่น้องเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าจ้ากับสบายดีจ้า
สบายดีปะลุง